สวัสดีค่ะ ชาวมังกร FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวมังกร เดือน ที่ผ่านมาเป็นเดือนมหามงคลเนาะทุกคนก็ได้ร่วม อำนวยพระพรให้กับ รัชกาลที่ 10 ของเราให้ท่านมีพระพลานามัยที่แข็งแรง ยั่งยืนนานไปนะคะ และพวกเราก็ ทำบุญ นะถวายเป็นราชกุศล ให้กับ ท่าน มีความสุขกันทั่วหน้าเนาะแล้วก็อย่าลืมไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ สายพันธุ์ A แรงมาก เพื่อนของพี่ติดกันงอมแงมหลายคนละ มังกรในเดือนสิงหาคม ตะเรนแตนแตนแตนตกมรณะ มรณะ ไม่ได้หมายความว่าจะเสียหายไปทุกคน แต่มรณะ โอกาสที่จะเกิดเรื่อง ไม่ดี เกี่ยวกับสุขภาพ สุขภาพการเงิน สุขภาพการงาน สุขภาพร่างกายอะไรเงี้ยก็มีมาก นะอิทธิพลของดาวเสาร์จะนำทุกข์จาก ตนเองทั้งเรื่องเงินทั้งเข้าและออกนะคะมิตรไม่ค่อยให้คุณใดๆทั้งสิ้นนะคะ ห้ามค้ำประกันเด็ดขาดนะเดือดร้อนแน่นอน คุณจะถูกกีดกันจาก เพื่อนร่วมงานที่เป็นชาวต่างชาติ ใครที่มีคนใช้เป็นชาวต่างชาติ ช่วงนี้ก็ต้องระวังจะวุ่นวายแล้วไว้ใจไม่ได้นะต้องดูแลให้ดี อย่าปล่อยโอกาสให้เขาเห็น อย่าในสิ่งที่ยั่วยุนะคะคุณจะยุ่งกับเรื่องการเงินจนเจ็บไข้ได้ป่วยได้เลยนะ คุณจะป่วยแบบมาราธอน นะหรือโรคเก่าที่เป็นอยู่จะกลับมา ทำให้คุณสิ้นเปลือง แล้วทำให้คุณเบื่อเลย คนในครอบครัวเช่น คุณพ่อคุณแม่ ก็อาจจะป่วยแอดอีกด้วยนะ แต่เรื่องการเงินไม่ห่วง หมุนเงินเก่งหาเงินเก่ง โดยเฉพาะอาชีพที่ปรึกษาอาชีพโค้ชอาชีพหมอดูนะคะ ปากเป็นคุณชาวราศีมังกรตอนนี้พูดอะไร เป็นเงินเป็นทองหมดนะคะ ระวังการใช้จ่ายมากๆแค่นั้นเองเพราะอะไรอย่างที่บอกไงว่า ดาวมันเดินไม่ปกติในช่วงนี้จนถึงพฤศจิกายนเลยก็คือ คุณจะเสียเงินจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ทั้งของตัวคุณเองโรคเก่ากำเริบ แล้วก็ผู้ใหญ่ ผู้อุปถัมภ์พ่อแม่ แต่ก็ไม่ถึงกับตายนะคะ ความสามารถในการสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเอง มาจากการที่คุณมีเพื่อนดี นะคะแล้วคุณก็ใครที่เล่นการเมืองช่วงนี้นะ เป็นช่วงที่ แม้นคุณจะ ไม่มีความสามารถ แต่คุณจะได้รับตำแหน่งใหญ่โตในรัฐบาล มังกร ใครมังกรไปดูดวงนะ ไปดูดาวในไว้นะ มีโชคลาภนำชื่อเสียงกิตยศมาให้คุณภูมิใจ ลูกหลานคุณที่เล่นการเมืองก็จะได้ตำแหน่งหน้าที่งานที่ดีไปด้วยนะคะ หรือถ้าไม่ได้ทางนี้คุณก็จะได้ ที่ดิน ใหม่ๆ มาเป็นทรัพย์สมบัติ หรืออาจจะเดินทางไปซื้อที่ดิน ในที่ห่างไกลนะมรณะมันหมายถึงเรื่องทางไกลด้วยนะ ความรักดาวความรักเป็นเกษตรเนี่ยถ้าคนโสดก็จะได้คู่ที่สมบูรณ์มากนะคะแต่ ใน ชีวิตครอบครัวที่เป็น ชีวิตครอบครัวจะมีความหงุดหงิดงุนง่าน งองแง เพราะว่า อาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาวุ่นวาย ทำให้คุณไม่แฮปปี้นะชาวมังกรนะคะ อาชีพที่ดีจริงๆนะอาชีพนายหน้า แต่อย่าคิดไปค้ำประกันใครนะจะให้ผลดี ยาวๆไปถึงปี68เลยนะอาชีพนายหน้าเนี่ย ใครที่แบบว่าจับแพะชนแกะเนี่ยนะช่วงนี้สบายมันมีแพะกับแกะมาให้จับชนเยอะหน่อยนะ สุขภาพแม้ดาวสุขภาพจะเป็นเกษตรนะแต่ว่าด้วยดาวเขาเป็นดาวบาปเคราะห์นะ ก็ อายุยืน แต่ มันกระเสาะกระแสะไปเรื่อย มะเร็งหัวใจโรคสายตาไปตรวจเช็คซะนะคะไปตรวจเช็คซะ เงินจะหมดไปกับการ รักษา การเจ็บไข้ได้ป่วย นะคะแต่เชื่ออย่าขี้เหนียวสุขภาพดีทำให้คุณหาเงินได้เยอะ คุณอย่าหามาแล้วก็มาเก็บแล้วก็บอกว่าเสียดายไม่หาหมอซื้อยาหมอตีกินก็ได้อันนี้ไม่ดี มังกรอย่าขี้เหนียวเพราะปกติมังกรเป็นคนที่แบบไม่ใช้เงินอยู่แล้ว นะแต่เวลาใช้ก็ใช้ไม่เป็นเรื่องเหมือนกัน นะแล้วก็ส่วนมากก็ใช้ก็คือใช้คนอื่นด้วยตัวเองไม่ได้ใช้หรอกหาหามางกของตัวเองแล้วคนอื่นเอาไปใช้หมดนี่อันนี้คือบอกไว้เลยข้อเสียห้ามโกรธกันนะมังกรนะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ต้องระวัง นะคะ เสียหายจากการเดินทางไกลหรือว่า เดินทางไปซื้อที่ไกลๆหรือได้ที่ไกลๆมาเป็นสมบัติ นะ ก็อย่างที่บอกมันแค่เดือนเดือนหนึ่งผ่านไป เราก็อย่าไปกังวลอะไรมากแต่ว่าเรารู้เนี่ยเราก็จะได้เตรียมตัวไม่ประมาทจะได้เวลาเจ็บมันไม่เจ็บหนัก ใช่ไหมสมมุติว่าถ้าเรารู้ว่า มีดมันจะบาด ใช่ไหม เราก็ป้องกันด้วยวิธีอะไรก็คือหั่นช้าๆนะคะแล้วก็ใส่ถุงมือหน่อยมันก็ช่วยป้องกันได้มันจริงๆอ่ะ การวิเคราะห์ดาวให้คุณพวกคุณฟังเนี่ยมันเป็นการ ป้องกัน ไม่ให้หลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราไม่รู้มันจะเกิดขึ้นอ่ะ มาเกิดขึ้นกับเราแล้วมันทำให้แก้ไขยาก คือ อย่าวัวหายล้อมคอก ใช่ไหมเราล้อมไว้ก่อน นะเพราะฉะนั้นถึงบอกไงบอกว่าทำอะไรที่ไม่ประมาท มัน มีแต่ ความเจริญ มันจะไม่มีความ สูญเสีย ถ้ามีก็จะมีน้อย เพราะว่าเราได้ป้องกันเอาไว้บ้างแล้ว อย่าลืมนะมังกรไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ซะแก้เคล็ดอันเนี้ยแนะนำคนอื่นเขาอะพี่จะแนะนำให้ไปทำบุญทำทานอะไรเงี้ยแต่ของคุณอะพี่แนะนำให้คุณไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ พาที่บ้านไปฉีดทั้งบ้านยิ่งดีใหญ่เลยเนี่ยขอแนะนำ นี่เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ เป็นแมวสฟิงค์ของลูกสาว ชื่อเจ้าบาลอนยุ่งมากเลยเนี่ยที่วันเนี้ย ไม่มีสมาธิในการอ่านคลิปเนี่ยก็เพราะไอ้เจ้าเนี่ยมัน มาคอย disturb มังกรจ๋าช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยแชร์เยอะๆหน่อย ปีนี้ขอให้คน follow เกิน 3,000 ทีเถอะ พี่ยังไม่อยากซื้อ เพราะว่า เขาก็ให้พี่ซื้อนะ ก็ไม่ได้แพงหรอก แต่พี่ต้องการ real ต้องการ FC จริงๆ ต้องการที่คนที่อยากมีความรู้เรื่องดวงดาวจริงๆ ต้องการคนที่ บางทีอ่ะ เขาไม่มีใครที่จะปรึกษาหารือ นะ inbox เข้ามาบางคำถามสำคัญคำถามสองคำถามอะไรอย่างเงี้ยนะ พี่ตอบให้ได้โดยที่พี่ไม่ได้คิดค่าครูค่าอะไร เพราะว่าคนไหนที่ลำบากพี่จะช่วยเหลือไปโดยที่ เหมือนเราได้ช่วยเหลือเขาเรามีความสุขนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ